สบายดีทุกคนเมนี่เดี๋ยวน้อยพามากินข้าวปุ้นเจ้ยวขิงเนาะนมาดูด้วงกันมาห้างข้าวปุ้นเจ้ยวขิงจันทร์สว่างมีสายไข่มุกแบบบฟุฟเฟ่ต์นะเดี๋ยวน้าคือไม่กินอยู่แซ่บอยู่ไหนอยู่แถวอะ่ะบ้านเวียงคำทุกคนไปเดี๋ยวเอาไปสั่งข้าวปุ้นกันห้างเพิ่นก็นจะเป็นตูน้นะเนี้เนาะหรือเป็นโต๊ะก,ก็มีน่าเป็นโต๊ะก,ก็ได้มานั่งนี่เนาะ สร้างยังนี่ก็ได้เดี๋ยวเมนูเมนูเพิ่งกิดมีขับพุ่นปิดสุดแบบนี้เนาะหาสิบพันมีสุดน้อยบ่มีป่าปาร์ี้เพิ่งกระขายเป็นตัวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยสร้างก่อนโอ้มีต่ำน้ำเอาเขับพุ่นพุ่นสุดหนึ่งกับป่าปิ้ง อันลูกชิ้นกับยอปนกันได้บ่อ๋อเขาซั่นเอาเอายอแมน่แมนๆเค็มหมูจานนึงเด้อไปตาแซบ่บอุ้ยน้ำลายหลยล้วบวัสบบดีน้องสวัสดี FC อยากเป็นทางกะนนขอบคุณเจ้าสิงมาแล้วป,ปาครับวก30กิบขอบคุณเนาะ มือกองเขาคือมาเป็นทีเดียวเ,เนี่ดาน้อยมาโโั่นโงโ่อง่อเป็นในน้อยทีเนาะแล้วก็มีผักครัวคือคนมีผักครัวมีผักกระลัมมักทั่วหอมเปีแล้วปะอันนี้เพคุนเอิ้นผักอย่างน้องผักกัญโจ๊ะจะมาปุ่มน้ำอันนี้น้ำแมนผักเพชรเนาะผักเพชร นิน้ำน้ำเปล่าพอมีสองแต่นี่ตัวนี้แบบเพิ่นใช้หมักเสร็จเลยแล้วเนาะอันตัวนี้ยังจะมาปรุงปรุงกระปุ้นกันนห้จะเป็นน้ำน้ำต้มซุปเร็จน้ำน,นล่ยๆ้วทุกคนน้ำนล่ยๆใส่น้ำนนนตาลเพินน่มไวได้ ส่หพิษเนาะมือก็เอาซูมาบึงแต่น้อยสิปูกงขูุ้นี่ยบึงใส่หมกพิษใส่ไปพอประมาณก็เนาะหญ้ามันผิด,ผด,ดพูเด,ดเพราะว่าเขาจะใส่ขิงนำ้ำขี่ขิงนำ้ำข้าวได้ร่เป็นนัวเนาะเวลาเชฟบหลแย่น้อยจะเห็นน้ำนิดหน่อยอบหมักน้ำไหลน้ำประเดชเนาะ ประเด็นนเนั้เนาะจะใช่ตูวที่ว่าโบซายหมักผิดเนาะนี่ประเด็พอประมาณแล้วครับเติมเบอ่งก่อนเนาะอีคนโทรมาตูมน้ำตาลตูมน้ำตาลกับน้ำเติมทุกคน โเห็ดจำพิดอีกเนาะพิดอีกคุ่นเเยนหัวกลโอ่น้ำใส่น้ำหัวกจโอ่น้ำเนาะแล้วก็สมอลงไปกินมันจะมันๆได้น้ำถุงโมง ผักอันนี้พี่นองทำมาใหนะ้บิ๊กไซส์โ <c oughs> ดนๆได้โอกาสมาฉีดอันนึงเนาะอุ mm ้ hmm. มนอต้อมน้ำยามตรงน,น,นี้นอหลเยผักวัวผักลายลายแซ่บเนาะกามูมกล้องสูงมาเบิมเนหง ปาเอาก็ต no ัดใส่แบบี่เลยเอาปลาใส่แบบี่เลยเนาะแล้วก็วกยหมามาเซตแช่นกันทุกคนเดีงยีนกันาจงซกเนาะ แซบ่บแต่ไม,แม่แค่หมูใช่หมูมเ,มเจียวเนาะอืมแซ่บทุกคนมาเด้อหมูต้มเจียวขีดน้ำกันแซ่บน้ำกันเนาะดีเลยครับปุ่ม ເມືອຫມົກກະຊາາາງອຮ บ้านเวียงคำใกล้ๆบ่านแดนว่านเ,นอ,นเองออนัวรปเลย เป็นมันมัๆหูงงนะจะเป็นมันมันไม่เปี้ยงใจอย่างน้ำตาลเอาฝาสุดนี่ขนาดทิ่เปิ้ยงใจเยบ ้อมีเกลืองกับน้ำนซีนนี่ปลาน้ำนึงข้าวเศร้าพร้อมข้าวสวยแล้วชิานางตุ๊กก่อนแต่น้อยมานานนี้ฝนตุกเนาะจะเสียกมัน bạn cần nữ เปนเจ้าเพชรอีทำเพชรขีดนะพะเพชรหมักเพชรน้ำน้ำยาสลายเ้้ยค่ะไผ่บมักกินเพชรแค่ตัว พังห้อนโค <c oughs> คำสุมม่ม้ายดูกงคือมอาเบิ้งมามัวมอกใช่หลายๆจริงมันเนาะเดี๋ยวน่าจะมาคุณมอกอคำสุ่มทยด้วยเอ็กจีนทุกคน มันมน,น้ำหนัคุณก็ดันน้ำหนักอ่ากระบอกไก่กระบอยู่เพลินหันดันน้ำนั่นเองเนาะอยู่บ้านเมีคำจำปากจำป่ากบล็อกเมืองคำอ่ะใครที่เข้ามาปุ่นคลิปนี้แต่จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเดี๋ยวเดันนะขอรับกอ่อนเนาะพาน้องเฟิร์นครับมนุษย์อ้วนกินข้าวก่อน Bye bye. bye, -bye.